โอมิคุจิกับโฮเนบามิ โฮเนบามิบอกอะไรเราค่ะ ดูที่นิ้วเขาค่ะ เมื่อเอาไม้บรรทัดมาวัดว่าเขาชี้ไปตรงไหนนั้น จะพบว่าเขาชี้ไปตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องผ่านเส้นทะแยงทางขวามาทั้งหมดห้าเส้น ห้าในภาษาโรมันคือตัว V เมื่อทะแยงข้างตัว V จะพบว่ามันคือตัวคุ ในประโยคที่โฮเนบามิพูดมีคุอยู่สองตัวคือโอมิคุจิกับฮิคุ นั่นก็คือสองนั่นเองค่ะ <laughs> ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ทุกท่านก็กลับมาพบกับ KFcover ในเกม touken ranbu กันอีกครั้งค่ะ ต้นคลิปนั่นช่วยลืมๆไปก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งมันเล่นเราแล้วค่ะ ไอคลิปที่แล้วเนี่ย เราอัดวันแรกของอีเวนต์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังจะไม่มี map สี่นะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าเสียโคบังไปเท่าไหร่กับวันแรก พอวันต่อมาก็อัพ map สี่ซึ่งได้ซองมากกว่าเดิม เพราะมีดาบใหม่ด้วย อืม ช่างเป็นอะไรที่ <laughs> อยากจะหัวเราะทั้งน้ำตานะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็มาดูที่หน้าจอตอนนี้กันก่อนเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไอเทมที่ขายในช็อปช่วงนี้นะคะ เป็น limited นะคะ ตั้งแต่วันที่สี่ก็คือวันนี้ค่ะ ถึงวันที่สิบสามนะคะ ทางซ้ายจะเป็นถุงถุงอะไรสักอย่างนะคะ ถุงขุมทรัพย์อะไรก็ไม่รู้นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยป้ายฟูจิก็คือป้ายเต่าอะค่ะ สิบเอ็ดใบนะคะ แล้วก็โอมาโมริเป็น เอ่อ ยันกันแตก <laughs> ยันกันแตก ใช่ กันดาบแหกนะคะ พร้อมกับรีเลือดดาบด้วยหนึ่งอัน แล้วก็มีทรัพยากรค่ะ มีโคบังอีก สองหมื่นห้าพัน นะคะ ซึ่งคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ในราคา ห้าพัน ดี เอ็ม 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 point นะคะ ลดแล้วนะ จาก เจ็ดพันหกร้อย แล้วก็ทางขวานี่เป็นถุงเล็กที่มีป้ายเต่าเหมือนกันนะคะ สี่ใบ แล้วก็มียันกันแตกปกตินะคะ หนึ่งใบ แล้วก็ทรัพยากรเหมือนกันค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือโคบังอีก ห้าพัน นะ ในราคา สองพัน ดี เอ็ม เอ็ม point ค่ะ ก็หนึ่งท่านเนี่ยสามารถซื้อได้อย่างละถุงนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นอีกอย่างในวันนี้ค่ะ ซึ่งตั้งแต่วันที่สี่ถึงสิบสามเนี่ยก็จะมีแคมเปญนะคะ ที่สามารถหาดาบสี่เล่มนี้ได้จากการตีค่ะ ต้องไปไฟกับลุงอีกแล้วเนี่ย นี่ไม่ได้ตีดาบมานานมากนะคะ เพราะแบบสี่ชั่วโมงมันไม่มีอยู่จริงค่ะ ก็เรายังไม่มีอาคาชิกับนิฮงโกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วยการตีตามสูตรที่แอบไปเปิดมาจากวิกิอังกฤษนะคะ ยังไม่ได้เข้ากรุ๊ปดาบในเฟซเลย ก็เลยยังไม่ได้ไปส่องสูตรของซานิวะไทยกันเนาะ ส่วนใครยังไม่มี เออนางาโซเนะกับอุราชิมะเนี่ยก็ ไปเปิดดูนะคะ <laughs> วันนี้คงไม่ได้ตี แต่อาจจะได้ก็ได้เนอะจะไปรู้ได้ไง ส่วนอันนี้ก็เป็นคู่พี่น้องดาบใหม่นะคะ hizamaru คนน้องนะคะ แล้วก็เป็น higekiri นะคะ คนพี่ เฮ้อ คุณพี่นะคะ เราไปลงมาประมาณ ห้าสิบรอบได้มั้งกว่าจะได้ คนอื่นเขารอบเดียวก็มีนะคะ เขาบอกดอกไม่ยากนะคะ นี่ดอกไม่ยากนี่ลงไปห้าสิบรอบนะคะ ส่วนอันนี้เป็น อืม ของขวัญสำหรับสามวันแรกของปีใหม่นี้ค่ะ ก็จะมีโค้ดให้ ให้ไปเติมที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเนี่ย มันก็จะ มี นี่เป็นโค้ดที่มากับเนนดอยนะคะ สามตัว เอ๊ะ มันไม่มีช่องซูรุเหรอ ซูรุก็ออกแล้ว หรือซูรุไม่มีโค้ดวะ แล้วก็มีสามอันข้างล่างนี้นะคะ ก็วันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม ใส่แล้วก็กดปุ่มนี้ก็เรียบร้อยค่ะ อ่า
物腰の割に服が派手
วันนี้นำโดยอิจิโกะนะคะ
ですか？<laughs> 前の主の影響ですな。
วันนี้พูดเยอะจังเว้ย หรือปกติเขาพูดเยอะแต่เราไม่ได้เอาเขาเป็นหัวนานค่ะ
遠征部隊を出迎えましょうか。
นี่ส่งไปหาโคบังมานะคะเนี่ย
戻ったぜ。遠征部隊を出迎えましょうか。
เยด มีป้ายซ่อมสองอันเลยเหรอ
持ち帰ってきたぞ。
ห้าสองนะคะ แมปห้าสองที่ส่งไป ก็เดี๋ยวไปรับโคบังกันก่อนเลยค่ะ
は、お供いたします。
ตอนนี้เขาก็สามารถรับพร้อมกันได้ทีเดียวนะคะ ไม่ต้องมาคลิกทีละอันอยู่สำหรับโคบัง นะได้มาแล้วนะคะ วันนี้ก็เริ่มกันจากการตีดาบใหม่กันเลยเนาะ มันก็ไม่ใช่ดาบใหม่อะไรหรอก แค่มันเพิ่งเปิดให้ตีแบบลิมิเต็ดนะคะ เอาอาคาชิก่อนเนาะ อาคาชิเนี่ยไปเปิดดูมานะ เขาบอกว่า เขาใช้ฮากาตะเป็นหัวค่ะ แล้วฮากาตะนี่ต้องซากุระปิวด้วยค่ะ <laughs> ซึ่งฮากาตะเราก็ อืม ไม่ปิวพี่ก็จะใช้นะคะน้อง มาค่ะ อยู่ไหนคะ ฮากาตะ ฮากาตะ
隊長か、嬉しか。
เสียงน่ารักมากนะคะ แล้วก็สูตรของเราในวันนี้นะที่จะนำเสนอนั่นก็คือ สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อยสิบ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ห้าร้อยสิบนะคะ อืม โอ้ยเลย ห้าร้อยสิบค่ะ คือในวิกิของอังกฤษที่เป็น international อะเขาก็ใช้ป้ายฟูจิด้วยค่ะ แต่เราไม่มีนะคะ เรามีมากสุดก็เนี่ยค่ะกะเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ไปเถอะค่ะ มันเป็นกะเรียนป่าวะ โอเคค่ะ ใช้นะคะ โอมเพียง ก็สำหรับอาคาชิมันจะเป็นสามชั่วโมงยี่สิบนะคะ อุ เราควรจะเร่งไหมอะ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ก่อนนะ ขอตีอีกเล่มก่อน สำหรับนิฮงโกเนี่ยเขาก็บอกว่ามันคือห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อย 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 ห้าสิบ เอาเราไปเพิ่มทำไม ก็ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ คลิกเมาส์รัวมาก สำหรับป้ายอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะคะ แล้วก็ใช้ใครเป็นหัวเขาก็ไม่ได้บอกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กดไปนะคะ กี่ชั่วโมงเราก็ไม่รู้นะคะ น่าจะสามป่ะ ไหนดูสิ มีดค่ะ <laughs> เดี๋ยวเร่งอันนี้ก่อน โห ถ้าได้นี่จะเป็นพระคุณมาก
新しい仲間ばい。
เป็นพระคุณอันหาไม่ได้ เย็ด สุดยอด
どうもすいません。Akashikuniyuki 言います。どうぞよろしゅう。ま、お手柔らかにな。
ที่เงียบนี่คือตื้นตันใจอยู่นะเนี่ย โอ้โห นี่มันสูตรเทพชัดๆ อย่าลืมนะคะ สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อยสิบ สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อยสิบ ค่ะ ก็อย่ารอช้านะคะ เราพักความดีใจกันไว้ก่อนนะ ต่อไปเรามาดูแมปอีเวนต์สี่กันค่ะสำหรับแมปอีเวนต์สี่เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะคะว่า
出陣す。
ว่ามันยากนะคะ ดูดาวมันนะคะ มันยากจริงๆค่ะ ไปลองมาแล้วก็ยากนะคะ ก็จะมาดูทัพที่จัดกันนะคะ สำหรับแมปนี้ แมปนี้เนี่ย ตอนแรกเราจัดเป็น เก้าสิบสามคนสองทัพนะคะ เพราะว่ามันจะแบ่งครึ่งกันระหว่างกลางวันกับกลางคืน แล้วก็กลางวันอีกที มันครึ่งตรงไหนเนี่ย มันสาม part แล้ว ก็คือตอนแรกเนี่ยจะใช้ทัพที่ เอ่อ กลางๆนะคะ ไปลงก่อน เดี๋ยวจะจัดแบบที่ลงตอนแรกให้ดูนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราจะใช้
弟を率いるのと
ทีมทัพหลักของเราเนี่ยก็คือทั้งหกคนนี้นะคะ
同じようなもんです。
ที่แบบอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เลเวลหนึ่งยันตอนนี้ค่ะ คาชูก็เก้าเก้าแล้วนะคะ คือไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองเล่นยังไงให้เพิ่งเก้าเก้า คนอื่นเขาประมาณนี้เขาเก้าเก้ากันไปหลายทัพแล้ว ก็นะคะ ตอนแรกเราก็จะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งก็คือดาบใหญ่เนี่ยเรามีสองคนนะคะ ที่เก้าสิบขึ้นไปเราก็แบ่งครึ่งเขาเลยค่ะ เราจะเอาโฮตารุมารุนะคะ ซึ่งแข็งแกร่งกว่าเนี่ยไว้ทัพหลักของเราก็คือเป็นทัพที่จะออกลงหลังสุดนะคะ ส่วนเจเนี่ยเราก็จะเอาไปไว้อีกทัพค่ะ ซึ่งอีกทัพหนึ่งเนี่ยจะใช้
おお、私か。
ลงตอนแรกสุดเลยนะคะ ควรจะมีดาบใหญ่สักสองเล่มเนี่ยนะคะ กำลังดีเพื่อช่วยกวาดทหารแล้วก็ให้น้องๆพี่ๆคนอื่นเนี่ยเป็นคนจัดการต่อนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะแบ่งครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเหลือไว้แค่สามคนค่ะ สำหรับเก้าสิบกว่าในทัพหนึ่งนะคะ คนที่เราจะเหลือไว้เนี่ยก็จะมีอิจิโกะนะคะ แน่นอนมีคาชูค่ะ แล้วก็โฮตารุมารุนะคะ อย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ยโฮเนบามิกับซึรุมารุนะคะ เราก็จะเอาไปไว้ที่ทัพสามค่ะ ซึ่งเราจะเอาไปลงเป็นทัพแรกค่ะนี่ก็ย้ำเหลือเกิน
ああ、驚きの結果を君にもたらそう。
นี่นะคะแล้วก็ส่วนอีกสองเล่มเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นดาบสั้นนะคะ
了解した。
เพราะว่ามีดเนี่ยไม่ไหวแน่นอนค่ะ ลองมาแล้วนะคะ ดาบสั้นก็พอไหวนะ แต่ขอเลเวลให้เยอะๆหน่อย ไม่งั้นก็ต้องเป็นดาบมาตรฐานนะคะ ดาบมาตรฐานนี่ไม่เคยลองนะ เพราะว่ามันไม่มีตัวไหนที่ <laughs> เลเวลปานนี้นะคะ ส่วนทัพอีกทัพที่เราจะจัดเนี่ยก็เป็นทัพมีดล้วนนะคะ ประกอบไปด้วยน้องมีดค่ะ มีดล้วนก็ต้องประกอบไปด้วยมีดเนอะ แล้วก็ช่วยติดทหารปืนทหารปาหินแล้วก็ทหารธนูให้พวกเขาด้วยนะคะ ก็ทัพมีดเนี่ยเราจะใช้ตอนที่มันเข้าแมปกลางคืนค่ะ เราจะไปลองกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาพูดมากนะคะ พูดยิ่งพูดก็ยิ่ง
出陣いたしますか。
ลิ้นพันกันนะคะ ยังช็อกจากเอฟเฟกต์อาคาชิอยู่อะ นี่ใช่แมปอีเวนต์หรือเปล่าคะ ถูกต้องนะคะ เราจะลงเริ่มต้นได้แมปสามค่ะ เอ้ย ไม่ใช่แมปสาม ทับสามนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหลังจากเข้าแมปห้องแล้วนะคะ
後ろだぜ。
そうだ、これで最後だ。切ったぞ。
なぎ払。
切りだ。
よそで。
ガキだぜ。そうだ、行け。
なぎ払。
そして必殺の剣、
後ろだぜ。
振り回すときは当たる。これで最後だ。俺だって虎鉄なんだ。
なぎ払。
これって危ないんじゃないか。そして必殺の後ろだぜ。そうだ、行け。俺だって虎鉄なんだ。近づけまい。もう勝ったつもりかよ。好きだ。後ろだぜ。振り回しときゃ当たる。これで最後だ。切っちゃうぞ。なぎ払う。俺はやられっぱなしの神さんじゃないんだ。俺だって虎鉄なんだ。好きだ。後ろだぜ。そうだ。これで最後だ。俺だって虎鉄なんだ。なぎ払う。何か当たったか。霧だ。遅い遅い。振り回しときゃ当たる。だって虎鉄なんだ。なぎ払う。
หลังจากที่เราเข้าแมปห้องแล้วนะคะ เราก็จะทำการสับเปลี่ยนทัพเป็นทัพน้องมีด เดี๋ยวดูนะคะว่าเขาจะโหดขนาดไหนนะคะ มีดในห้องนี่โหดมากนะ อืม ทหารปืนนะคะ ยิงวืด เออ แมปห้องเนี่ย แพทเทิร์นของคู่ต่อสู้นะคะ มันจะไม่รู้มีกี่แบบนะ แต่ว่าอีกแบบที่เห็นเนี่ยคือมีหอกสองเล่มด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ โอ้ โอ้ พี่นี่แบบสะเทือนใจนะคะ ทำไมต้องเอาหอกใส่มาเยอะขนาดนี้แมปกลางคืนแมปนี้นะคะ ก็ยังจะใช้ทับมีดอยู่นะคะ เราจะไปเปลี่ยนอีกทีตอนที่มันเข้าแมปกลางวันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันพอถึงแมปกลางวันแล้วค่ะ
死んでよ。
でかいからっていらんなよ。ジャパニーズビジネスマン。
捕まえた。
死んでよ。
負けるかよ。ジャパニーズビジネスマン。
え、あれ、僕が捕まった。もう怒った。本気でやっちゃいます。 <laughs> 上ですよ。
ぶっ飛ばす。
เราก็เข้าแมปกลางวันกันแล้วนะคะ แมปกลางวันเนี่ยจะอยู่ที่ด่านที่เจ็ดเนาะ เพราะว่าเหลืออีกสามด่านนี่ลบเลขผิดปะเนี่ยกำลังมึนๆ ก็เราจะเปลี่ยนจากมีดเป็นทับที่เราเตรียมไว้นะทับที่แข็งแกร่งในฮงมารุเนี่ยแหละค่ะ คือเคยลองเอามีดลงต่อไปแล้วนะคะ ไม่ไหวนะคะ กลางวันนี่ยังไงก็ต้องเปลี่ยนค่ะ มีดเราจะเก่งเฉพาะในห้องกับแมปกลางคืนนะคะ เดี๋ยวดูค่ะ จริงๆมันก็ไม่ได้ดีนะคะ มันก็พอถูไถค่ะ แต่ว่าหลังจากจบอันนี้เนี่ย
フェイントに見せかけて攻撃。お覚悟。
มีอะไรอยากจะบอกค่ะสำหรับทัพเนี่ย
と命を大事にしろ。
引く気はありませんか。
受け切れてこい。本気だ。お覚悟。と命を大事にしろ。好きだらけだぜ。
引く気はありませんか。
フェイントに見せかけて攻撃。お覚悟。えい。命が惜しいなら引け。
そこですか。
噛みつき損ねたな。オラオラオラ。お覚悟。えい。命を大事にしろ。
引く気はありませんか。
มาถึงด่านสุดท้ายสำหรับแมปสี่แล้วนะคะ ด่านนี้เนี่ย ถ้าเราได้ B ขึ้นไปมันก็จะมีโอกาสดรอปดาบ แล้วในการดรอปนั้นเนี่ยก็จะมีคุณพี่ higekiri อยู่ด้วยนะคะ ซึ่ง ซึ่งคนอื่นเขาก็ได้กันง่ายดายเนอะ ก็น่าจะได้กันหมดแล้วแหละ มีเราเนี่ยแหละลงไปห้าสิบกว่ารอบแล้วกว่าจะได้สงสารตัวเองนะคะด่านสุดท้ายเนี่ยไม่ยากนะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าหอกเนี่ยมันแค่
フェイントに見せかけて攻撃。と命が惜しいなら引け。
แรสามนะยังไงก็ถ้าดาบเราเวลสูงๆนะ ยังไงก็ เอ อยู่แล้วค่ะ
そこですか。
มันจะมีแค่บางทีที่แบบ
オラオラオラ。お覚悟。
ไม่ยอมตีกันนะคะ
へい。
ก็จะหลุดไป B ไม่ ไม่น่าหลุด ไม่น่าหลุดไปถึง C นะคะ
おっと、こりゃ驚きだね。
แต่มันก็มีเหมือนกันเนอะ ตรงที่แบบเหมือนเมื่อกี้เห็นไหมว่าชิชิโอะเขาเลือดส้มนะคะ
なんとかなるもんだな。
ถ้าแมปสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยโดนหอกจิ้มก็อาจจะมีโอกาส เอ่อ ต้องกลับไปที่ฮงมารุได้นะคะ ชิชิโอะเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ C นะคะ
お褒めいただきあり
นี่นะคะ มันก็จะ drop นะคะ พอเราได้แรง B ขึ้นไป อืม คันนี้สั่งนะคะ
俺は泉。
นั่นแหละค่ะ นั่นคือการจัดทัพแบบแบ่งเลเวลเก้าสิบเป็นสองทัพนะคะ ซึ่งเพิ่งมาค้นพบเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนค่ะ ว่าไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะคะ มาดูกันค่ะ ทัพหลักของเรานะคะ เดี๋ยวขอเอากลับมาก่อน
了解した。
任せておけ。先陣切
นี่นะคะ ทัพหลักของเรา เราไม่เคยใช้ทัพหลักไปลงแมปสี่ยาวๆนะคะ จนกระทั่งเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ลองใช้ก็ปรากฏว่าทัพหลักของเราสามารถลงแมปสี่ตั้งแต่ด่านแรกยันด่านสิบได้อย่าง ก็ไม่สบายนะ แต่ก็ลงได้อะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแบ่งเป็นสองแมปแบบเมื่อกี้ก็ ก็แนะนำในระดับหนึ่งนะคะ แต่ใครที่มีดาบเวลสูงๆ แล้วแบบไม่ได้เวลดาบอันอื่นมาเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางค่ะ ที่สามารถลงแมปสี่ได้นะคะ ก็คือยัดลงไปเนี่ยแหละค่ะ แบบมีดาบเวลสูงก็เอาให้มันอยู่ทีมเดียวกันให้หมดแล้วก็ไปทั้งอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันดูนะคะ
君だ。フェイントに見せかけて攻撃。覚悟。後ろだぜ。と振り回すときは当たる。君だ。好きだ。フェイントに見せかけて攻撃。遅い遅い。振り回すときは当たる。そして必殺のオラオラお覚悟。遅い遅い。
おいで。
好きだ。オラオラ吉光のだけじゃない。後ろだぜ。
と
振り回すときは当たる。おいおい、そして必殺のオラオラ遅い遅い。振り回すときは当たる。好きだ。オラオラよそでガキだぜ。
はい。
私が暴れりゃ嵐みたいなもんさ。
สำหรับแมปห้องเนี่ย เราเสียเปรียบนะคะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนทัพนี้ออกไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเอาเขากลับมาใช้ตอนสามแมปสุดท้ายได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปต่อนะคะ สำหรับแมปนี้ อืม มันก็ไม่ ไม่ B ก็ C นะคะ สำหรับแมปนี้ไม่ ไม่น่าจะ A อะค่ะ แล้วยิ่งดูนะคะ ตอนนี้มีหอกด้วยนะคะฝั่งตรงข้าม
フェイントに見せかけて攻撃。好きだ。
โฮเนะเราก็ส้มไปแล้วค่ะเมื่อกี้
お覚悟。後ろだぜ。
と。
振り回しときゃ当たる。
นั่นนะคะโฮตารุมารุนะคะ ดาบใหญ่ ดาบใหญ่แมปห้องนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะคะ
フェイントに見せかけて攻撃。
ตีไม่เข้าค่ะบอกเลย
そして必殺の覚悟。
มันต้องเป็นมีดกับ อืม ดาบสั้นที่เวลสูงนะคะ
遅い遅い。そら。好きだ。いや、ほら、後ろだぜ。
はい。
振り回しときゃ当たる。好きだ。フェイントに見せかけて攻撃。遅い遅い。
と。
そら。君だ。オラオラだ。後ろだぜ。
はい。
振り回しときゃ当たる。好きだ。フェイントに見せかけて攻撃。遅い遅い。
じゃーん、必殺技です。
振り回しときゃ当たる。あ、重傷。好きだ。オラオラだ。お覚悟。後ろだぜ。
と。
振り回しときゃ当たる。君だ。フェイントに見せかけて攻撃。吉光のは伊達じゃない。遅い遅い。
と。
そして必殺のオラオラだ。お覚悟。遅い遅い。
と。
振り回しときゃ当たる。
へへ、やるじゃん。でも。
君だ。オラオラだ。遅い遅い。
と。
そら。
オラオラオラ。切りた。切る。遅い遅い。そうだ。
お褒めいただきありがとうございます。
ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าทับหลักก็สามารถลงได้นะคะ ถ้าไม่ได้เวลดาบอื่นไว้เลยเนี่ย แต่ว่า
俺の名は獅子王。
ถ้าใครที่ไม่มี
黒漆立ちこしらえもかっこいいだろ。
ดาบสั้นหรือว่า
活躍すっから
ดาบมาตรฐานเนี่ย
いっぱい使ってくれよな。
ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทับหลักจะสามารถตีในห้องกับฉากกลางคืนได้ไหมนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ complete ไปแล้วนะคะ สองอย่างนั่นก็คือการที่เราตีอาคาชิได้นะคะในรอบเดียว
刀集めですか。いえ、
แล้วก็อีกอย่างก็คือการที่ไปลงแมปสี่ให้ทุกท่านรับชมกันนะคะ
文句はありませんが。
สำหรับใครที่มีทับแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้ค่ะ หรือว่าใครที่มีสูตรดาบสี่เล่มที่ตีได้ช่วงนี้เนี่ยก็สามารถบอกกันได้ข้างล่างนี้นะคะ
刀集めです。いえ、文句はありませんが。
เดี๋ยวขอโชว์ก่อน เรามีคุณพี่แล้วนะคะ เราต้องโชว์ค่ะ ไหนๆเราก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ เราก็ต้องโชว์ก่อนค่ะวันนี้ นี่นะคะ นี่เป็นไงล่ะ
送料か。
ห้าสิบกว่ารอบของเรานะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ใครที่ยังไม่มีดาบสี่เล่มที่ตีได้ช่วงนี้ก็ขอให้ตีได้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านป่วยดาบกันต่อไปนะคะ อย่างสนุกสนาน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ